กาสบายดีเด้อเพราะแม่พี่น้อง FC ฟังไทยฟังลาวและ FC อยูต่างประเทศน้องยิดีต้อนรับเ้าสู่2ห้องติ้งคือเก่าทุกคนซึ่งมื้นี้ติ้งห่างว่าจะออกมือเวียกเนาะแต่ว่าอ่ายังเลือเวลาประมาณ25นาทีแหล งานเวลามาอัดคลิปเนาะทุกคนเนอะอัดคลิปแล้วติ้งว่าจะไปกินข้าวนะคะแล้วติ้งก็จะออกไปเวียกปกติเนอะทุกคนเนาะซึ่งติ้งมีคลิปคลิปหนึ่งยากมาเพื่อเพให้เอฟซีได้เบึงนํากานเนาะซึ่งเป็นเรื่องราวจะาสองข้องอายเบาเตียงทองเนาะซึ่งติ้งข้อ,อนุญาตเอาคลิปมาเพื่อเพให้ทุกคนได้เบึงเนาะซึ่งมันอดบ่ได้ทุกคนว่ามันน่าฮักแล้วก็พอว่าจนอ่า ซองข้ออนันยูทูบเบอร์คนลาวไฮเนอ,อันบ้าวเตียงทองค่ะนะซึ่งติ่งข้อเอินอายเนาะเพราะว่าเราเป็นรุ่นอายติ่งอ,อายเพิ่อนนะได้ไปช่วยเรือเป็นคนที่ว่าช่วยเรือคนลาวค่ะนะซึ่งได้หับปัจจัยเรื่องว่าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องต่างประเทศเนาะว่าจะอยู่ประเทศไทยชนมากก็จะเป็นภีพี่น้องฝั่งไทยคนะ่แหละเนาะที่ว่าอมอบเงินทรงเงินมาให้และกับอุปกรณ์ต่างๆที่ว่าให้ อายเบาอันอายเตียนทองเนาะเป็นคนที่ว่าไปช่วยเลือกผู้ที่ทุกยากนะทุกคนเนาะเงินเดือนดาวบ่มีบอลยูเนาะเพื่อนก็จะเข้าไปช่วยนะทุกคนเนาะซึ่งคลิปนี้แมนติ้งประทับใจที่สุดเลยแวว่าติ้งเป็น FC ของเพิ่นเนอะติ้งเบิ่งคลิปเพื่อนมวตลอดแต่ว่าอม เท่นคลิปนี้เราอดใจบไหวเพราะว่าน้องสาร้าคนนี้นะนักนะคะ,นะะทุกคนเว้าวจ๋าแบบคงเคลสลาราทุกคนแบบว,าว้าอ่าเป็นคนสลา,าดเนาอทุกคนเนาอแบบว่า ดลผู้ใหญ่ล้าก็มีมารยาททุกคนติ้งคิดว่าอนาคตถ้าว่ามีคนสนับสนุนเนาะน้องอาจจะไปได้ดีอนาคตของน้องน่ะย่ามาก่อนงามสุดเลยเพราะว่าหน้าตาก็ได้ทุกคนเนาะมีดังแบบงามขนาดแบบว่าการแสดงโอ้ขนาดทุกคนเนาะ ซึ่งว่าคลิปมันจะเป็นแนวใดเฮาไปติดตามรับชมพร้อมกันทุกคนเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ <c oughs> เปิดภาพมาวันนี้กกเนาะมาอยู่กับน้องจะซื้อ,อยังกล็ล่ะซื้อไส้ซื้อไส้เลยมีเงินจะซื้อประเด็นปิ้งนู่นว่ะตายแกเจอ,อแล้วเจอ,อแล้วเจอแล้วเเอออจแล้วโรดบาดดีจะคุยกับน้องพูดหรือเปล่าน้าพูดหรือเปล่ายังอยู่กับยังเอาคุยด่านรถ

จะพูดว่าคนแรกได้ดิสังให้ลูกไอ้นังจืดเจอไม่ตะก่อยพดจืดแล้วว่จืแล้วตายเฮ้เบิ้งเบือง้องฮึโไคิดดีเลยว่าประชากระเบาหนะคิดดีแล้วมีแต่แตกก็แตกไรเออ่มยันแตกวะบอกู้จักหรือว่าระเบาชื่อไงผู้จักชื่อยังไงเบาเตียง ตเตียงแง่งเลยเตียงหมูเตียงน,งนั่งหรือเตียงนอนตเตียงนงั่เงเตียงน,น,นอนบ่ได้บ่บ่ได้โอ้พี่น้องเลยได้ยินแต่ทั้งทีมงานเวนะ้าเนาะว่าเพิ่นเป็นไอ้นอี้ทางใดก็บ่บุญใครมาหาก่อนนะ้ันน้องน้อง บาโตอ้วนตาติพิตาตาติปตี้บ้าตาติปปบอลลีชูงนะบ้บอลลี่บอลลีนั่นบอลลี่น่ยน้องชายาเบลาเด้ออ่าน่องชด้วยเลยอพ่อชี้้าเออพ่อกผู้ใหญ่ตั้งด้วยด้ยเออแล้ว่อเอเดี๋ยวปากวิ่งเลยมาญาตนบอกบอกจะของเฮียนอยู่บ่เข้าปอยังแหละปอซี่ปอซี่แหละดยอืมนั่นแหละเฮ้ยเป็นสอนมาได้ไหมคู่สอนมาได้ไหน กูซอนให้คาู้งหญยเออแบบนั้นและเกาจาให้ด้ยไปเข้ากันจะนีโอ้หถูกต้องแล้วนาอันนี้เพื่อนเจ้าบอโดยอยู่กับใครอ่ะนอยู่กับแม่อยู่กับพ่อเอยู่กับแม่เท่าอยู่กับน้องเออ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 เพราะมนิเหนือยไดหมขับพหันเอิไะอ อันน at ั้นเจ้านายยุ่งเจ็ดปีถูกล้วสิบเอ็ดสิบเอ็ดปีโดยเจ้าไรเนี้ยเอาไคือพ่อเป็นแท้บ่ฮู้บ่ฮู้โดยโอ้พีน้องเลยพอแม่เจ้าพ่อเป็นบ่บ่บ่จะมาจะแทะจะจะหล่นมาจากยุ่นพวกประจ้ะโดยโดยพ่อโอ้ยใหญ่ไหมาจะอยากเป็นยังอยากเป็นยังอยากเป็นชาวสวนอยากเป็นชาวสวน อยากไปจะอยากเป็นสาวสวนจะอยากเป็นตำรวจทหารหมอเป็นย่างอยากเป็นหมักก็เอาในในใจเจ้ามักกันะบายว่าเวลจะได้จะมีเวลได้ปะยังบุ่้งบุ้งเเป็นนางงามได้ได้ได้เป็นนางงามเนาะออเออเอหักกันเนาะเอาย่างย่างแล้วมึงเดินเดินแบบเนาวมึงอ่ะหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ย ย่างแบบทหารเลยย่างแบบทหารโอ้ตำรวจตำรวจตำรวจเออพยาบาลดิพยาบาลเซอนะ ได้ได้ได้พ่อน่นนเนาะนอโอ้ก้า่เลยควบจ้าสยโอ้บัดทุกอย่างแม่บบ่ออาเนี่ยโ้โหีไม้นี่กันจิ้นสองอ๋าอ๋ออ๋ออ๋มอ๋ออเลยเมอ่ออ๋ออเออ๋ออ๋ออ๋ออออยมเ เดี๋ยวคอยไปเชียวก็พอจ้ะโอเคปะโอเคโอเคเป็นเชียวได้มาหาตลอดให้เงินเจ้าก็ชได้หานไม่ต้อนคอยตลอดด้วยเออได้โอเคปะเออเจ้าก็ได้สิให้เงินคอยตลอดเป็นวายเออเป็นเสี่ยวเงินมาเบิ้ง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 ยอกซืือได้บ๊อบคอยเบิ้งคอยจะมีอยู่จะให้เจ้า เคยรักเลยนะนเคยให้เคยมีเงินให้จ้ะเรายกซื่อนนี่นีเอาเอาเิเอาให้นีนี่นเอาอะไไปจิบสิเงินเอาขอบใจเลเชียวให้เจก็ไม่ให้กินเชีบก่อนอืมหัวยากรงไงเอออยู่บ้านบ้านเดียวกันบ่นึงมองคนรู้ข่าฮะ มันรวมคำบางพวกคนขมุจะพูดเบาๆภาษาขมุบ่บุ๋นเลี้กคนเราจะเบาคอยหน้าตาคอยชี้หูอยู่บ่บ่เอ้ยอย่าไปตาสิเศษกินข้าวกินข้าวไป๊บเบิ่มๆมากินน้ำเบกอมเออมือเฮือนอยู่ตะกั้งเออคอยหักเจ้าโอระบ้าคุณพูดนะ เหมยหัวทันแล้วยอมแล้วไปยอมใจเลยพูบอ่เออ่าบอขวาใหม่บวบใหม่กินข้าวไปมันยังเนี่ยมาเบื่อมาเบื่อมากินน้ำกินน้ำเอื้อกอมเอื้อก้มเบื่อกินข้าวเบื่อมากินน้ำเอื้อก้มหิวข้าวจุมาหิวข้าวจุมาเออคอยหักแก้วเลยโอรักบ้าโอ้ยรักบ้า โอรักมาโอรักมาเออมาแล้วโอ้คอยเมื่อก่อนเด้อ <c oughs> บ้านอนไรบูกินจีเน่เออโอ้อยู่หลวงพระบางที่ <c oughs> ไปไปเจอกันได้หน่น่ะแบบเห็นงาน ต่างคนต่างเห็ดเวียดจีนงเอาเห็ดไปเห็ดอยู่โรงงานโองโหเห็ดป่าไม่รีบกินโอ้ยพ่อคอยกับแป๊บจ้าจะลงมาพี่บะพ่อเขาลงมาเห็ดไก่แท้เชียนความทุกข์ในหน้จึงมาอ๋อเพราดูขึ้นมันบ่มีวะขนาดบ่มีแม่คอยกินแลยอยู่นี่เลยพ่อเราก็เสียแม่เราก็เสียพ่อมีแล้วน่ะเสีย ท่แม่กมกมีะอออเกลือมาอยู <ah enfin wan ki wan ki ่พี่เลยเหนกัพี่อ้อาวาอู่เพนสังงามตลนเนาะลุงบแ่ี่ก่หนะแต่ว่าลุงเคยถ่ายนองเพื่นตนั้นนะอยู่ในคลิปรุงน่ะอยู่เพืนสังงามไปสิเพอนสังงามบแม่แม่นั่นและะนา่อสุดสีแดงนะโอุดสีแดง อ๋อจำได้อยู่จมูกคมๆนี่แหละเออนี้ยโอเคแล้วสวัสดีก็สวัสดีแต่เจ้าเจริงกว่าน่ะสวัสดีโอ้เดี๋ยวนี้เป็นแปลงเป็นคนใหม่เดี๋ยวนี้เป็นเป็นแปลงเป็นคนใหม่แล้วเด้อเจ้าไปอยู่งใต้อยีกคิดทอดเจ้าเออมาเพียเป็นแปลงคนใหม่แล้วโหกดแล้วนี่ นตกมือนีเสียได้เท่าไหบ่บอนี่นี่เราจะคันบ่ประมาณสี่หาขันแหละเอืเอนเจ้ามีจ้าคนละก็ประมาณสี่หาคนหกคนนี่แหละหาหกคนเดี๋ยวขวัญเชเอาพะพุ่มให้เจ้าให้เขาจ่ายดูพะพุ่มน้อยพะพุ่มน้อยเอาไปให้น้องเจ้านั่

โอเคโอเคโดยโดยโดดยไปเงินหมื่นคืนนะไปเงินโดยไปห่มเนาะโดยโดยนาวนนาวเด็กอย่าไปกินเละนี่เละกินกินกขอให้พระเยซูบนพระเยซูโอเคโอเคไปใช้บัญชีคำเนอโด คอยไปในตี้ผู้ทายผู้ทายทานเราก็นยังบ่ทันท่านเป็นยังชีบ่ทันยังไหวจังเลยเราล้มแล้วบล้มบล้มบล้มมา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 ไปขึ้นก้อนเจ้าเลย่าขาบ่มีภาเราบ่ได้มา ปั้นเออปั้นกันแต่มันหลายอยู่นี่ดิะพี่ชายพระโมเอามาพี่ลูกมาพี่เออมันนี่มามาให้น้องเจ้าห่มให้น้องเจ้านี่ผ้าห่มยินๆผ้าห่โฮมยินๆผ้าห่โฮมหอนหอนพระโฮมอุ่นๆแต่ว่าอุ่นนแหละเออปูให้น้องเจ้าเออนั่นแหละนุ่มปะนุ่มเออนี่ คมใหม่ๆเลยเห็นน้องจะนั่งามบ่เอออันนี้เด้อเครื่องแกงนราไม่เบื่อนี่จัดเต็มน้ำปลานี่ครบเบิดน้ำปลาน้ำตาลเกลือนี่น้ำปลานี่อยากได้อดากได้บ่ปลาเด็กมัวเป็นน้ำปลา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 แม่บอลับนี่น้ำปลานี่ตัวนี้อันนี้มียังอันนี้ของปลาปลาเมีง ปลากระปองป้องยังหูนี่จะเบิงดูหูหะเนี่ยคือบ่คือเคยกินใช่บ่บ่เคยบ่เคยเลยเออกินลองเบิงเด้มาแล้งได้เลยอ่าตะบืนคอยจะมาถามมาแซ่บหรือบ่แซ่บเลยเออนี่ปลากระป๋องคอยเองเลยคือตาคุณค่ะแต่ ในหูโม่นาใสนี้นุนน่ม,มคือคนนุ่มตัวจริงด้วยฮะตัวจริงเป็นอะไรบอยอยากเสื้อสาตามา <c oughs> มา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 ,มา,มาใส่ถุงมา <c oughs> เอาเมื่อเอาเมื่อเอามอลอยู่ออจะว่าไ่าในี้ใส่ถุงเอาเมือเอม่อเมอพราะไม่ดูตัวจริงกันใ้หูมันเป็นอะไร อ, <laughs> อยู่เป็นวะ<อ> <laughs> เอ่อนอพี่น้องไงนะอไปาตามนานทุกคนติ้งเบิองคลิปแล้วติ้งหัวแบบอันยิ้มไปตามน้องจนสุบคลิปนะทุกคนแบบว่าบหน้าเสือ้ออนวานเด็กน้อยเที่ยวนออขนาดนะทุกคนนาะจะแบบว่าสลาดแล้วก็การแสดงอ,อก สํานี้ทุกคนเทศนายน,นะภาคใต้นะเขาเจ้าเด็กน้อยหั่นน่ะแปลว่าเป็นคนแบบว่าการสนนแสดงเด็กน้อยภาคเนือเขตที่ติ่งอยู่เนาะวที่ว่าตอนติ่งเฮ็ดทรายบนนะทุกคนอ่าบ่บ่บ่ค่อยแสดงออกแบบนี้ทุกคนแว่บกกาบ่กแสดงออกหนเนานะบ แบ,บว่าอายอ้ฮะนะแต่ว่าน้องสาว้าคนนี้เนาะแบ,บ้ว่าการแสดงออเว็บติ้งเบอร์ติ้งยิ้มตามเว็บสลาดพลาดพ่ายดีเหงทุกคนเนาะ่วน่าเอฟซีก็จะเข้าไปเมนคลิปข้องอันไอติงทองก็จะซื้อสมน้องเนาะก็ยักให้ทุกคนท่านเข้าไปช่วยแล้วก็สนับสนุนน้องให้น้องมีอนา,าคตที่ดีเนาะทุกคนเนาะแตถ่าวายูมอติ้งก็ยักไปเนาะยักไปพบไปเข้าไปช่วยเล่งอน้องกันแต่ว่าติ้งอยู่ไกลทุกคนเนาะมันอยู่คนละภาคกันฮะนะมันอยู่ไกลแล้วก็อีกยางก็มีเอฟซีท่ามว่า อ่าบ่เฮ็ดไสบุญล่ะบ่เนาะความจริงก็อยากไปเนาะใจแม่นยากไปสุดแต่ว่าติ่งเฮ็ดเวียกแม่นวันจันทร์วันศุกร์แม่นบ่มีเวลาพักเลยทุกคนเนาะเพราะว่าเข้าเวียกแม่น9:00นแล้วก็6:00นถึงจังได้กลับเฮือนเนาะเพราะว่าบ่มีเวลาส่วนอ่าช่วงเฮ็ดคลิปไสบุญตอนทําอินตอนที่ติงเปิดองใหม่ทุกคนเนาะอ่าช่วงนั้นแม่นเป็นช่วงที่ว่า เบียกบ่ไลแล้วก็หัวหน้าให้พักตอนเช้าแล้วมันติ้งกัพยายามเนาะไป่วยน้องล่านะ,ะไป่วยไอคิวเนาะจนเฮ็ดเือนน้องล่าแล้วแล้วก็คอมพอดีมืดสว่วงนั้นแล้วก็เดี๋ยวนี้เวียกลา่แล้วก็บบได้พักเลยตองเห็ดเวียกมืดมือมืดมือเนาะ,ะเวลาที่ิ้งอัดคิปก็จะเป็นเวลาตอนเช้าก,ก่อนจะมาเวียกแล้วก็เวลาเลิกการมาตอนค่าเนาะจึงว่ามีช่องสว่งที่ว่าทันอัดคิปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเรื่องซวยยัน คนอื่นเนาะเรื่องเข้าไปช่วยคนอื่นติ้งก็ไปตลอดแต่ว่าไปในานาไปในานาอ่านาหัวหน้าเนาะเพราะว่าหัวหน้าเิ่นเฮธุรกิจหนึ่งตั้งหา้างล้วก็เต่ว่าเพิ่นก็จะไปช่วยเหลือคนอยู่ก็ไปอยู่แต่หาบ่ดด้ถทายคลิปเนาะแต่ว่าอีกบ่โดดนม่ๆอันนี่ติ้งก็จะไปอันบริจาคเครื่องเนาะไปช่วยเหลือน้องๆอยู่บนดอยพคนไหนทุกคนเดี๋ยวติ้งจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนในเบิ่งเนาะซึ่งเป็นส่วนเผาอาคารเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าวาแล้วก็เว่เอา,อ,า,อ,าอีกติ้งก็ยักจือน้องอยู่เนาะเพราะว่าไอ ยัทอง่นจนได้เ่าาเจอข้องจริงเขาแล้วจนไปบ่กป็นนาอป้ากบได้เพราะว่าหนางหั่นสร้างต๊บทุกคํท่ามแล้วก็สร้างแบบอ่าแสดงโอกการแสดงโอกทุกอย่างเลยฮะนเนาะบแบบแบบว่าอ่าคือผู้ใหญ่เลยฮะนนนะแเราก็มีมารงานที่ดีอีกนะอุคนนาะเบิ่งแล้วก็หน้าหักยิ้มามทุกคนริ้งเสาว่าอ่าจะมีเอหลายลคนนาอซทายบนที่เข้ามา่วยน้องให้น้องมีอาคตที่ดีได้ฮับได้เฮียนแ้วกะ ใหญ่มาก็ต้องมีขนส่งเสริมเนาะเพราะว่าหน้าตากอดได้ทุกคนใหญ่มานี้หัวเก่งกว่าแหละทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ดสิบสงโมจะเข้าสิบสงปีเนาะสิบห้าปีนี้เข้าเป็นเศร้าแล้วล้วก็อาจจะเบ่งยังตัวเองได้แล้วก็อาจจะเก่งขึ้นเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้นิ่งก็จะมีเพียงประมาณนี้ทุกคนเนาะหากวาเอฟซีดเบื้องคลิปนี้แล้วทึกใจหรือว่า,าคิดว่า นงเก่งบอกนองสาลาดบอกเรื่องว่าเป็นแนวใดก็ถ้าว่ายักสวยเรือก็ติดตอ่อติดต่อเข้าสองทางอันไอเตียงทองคนดนอนถับไปบึงคลิปเต็มได้เนาะสองข้องไอเบาเตียงทองเลยคนนอนซึ่งติ้งจะขึ้นซือ้อฟิตอ่าติ้งจะขึ้นซื้อสองให้เนาะไปบึงเต็มได้ทุกคนเนาะคลิปนี้ติ้งก็จะขอัวลาไปก่อนทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปหน้าเด้อกล้าสบายดี